สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคน และ FC ทุกคนด้วยนะจ๊ะ วันนี้พาลงนา จะมาเก็บมะม่วง เพราะว่ามะม่วงมันหล่นเยอะ มะม่วงที่นาเนาะ ก็เลยว่าจะมาดู เอาไปไว้กวนกิน อันนี้ที่ของผู้ใหญ่ติ่ง ดอกแกเอากระเจียวมาปลูกไว้ ดูดิ ดอกกระเจียว แกเอามาปลูกไว้ข้างรั้วนี่ กำลังขึ้น ไปเดี๋ยวไปเก็บ มะม่วงก่อน เพราะว่ามันหล่นอ่ะ มันหล่นเยอะแกว่าอย่างนี้ ก็เลยว่าจะมาดู มาเก็บเอาไปกวน นู่นอีกลูกหนึ่ง เดี๋ยวขอเก็บก่อนนะจ๊ะ หล่นเต็มพื้นเลยต้นนี้น่ะ เห็นไหม ยังดีอยู่เลยเนี่ย เดี๋ยวเก็บโยนกองๆไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวขอเก็บก่อนนะจ๊ะ หล่นแล้วก็ไม่มีคนกิน เก็บเอาไปกวน เนี่ย อันนี้มันเอาไปกวนเนาะ อันไหนดีแล้วก็เอาไปไว้กวน เอาไว้กินยามดำนา นี่ อันนี้เป็นมะม่วงแก้ว เก็บเอาไปกวน มาแบบไม่ได้ใส่บูทนะเนี่ย มะม่วงแก้ว กวนเอาไว้กินดำนา เหนื่อยๆขึ้นมาได้กินก็ชื่นใจเดี๋ยวเนาะ เก็บโยนขึ้นไปก่อน เดี๋ยวไปเก็บรวมทีเดียว ฝนปล่อยเม็ดแล้วนะเนี่ย ฝนปล่อยเม็ดแล้วเพราะฟ้ามันครึ้มนี่ไงเห็นไหม ฟ้ามันครึ้มแล้ว เดี๋ยวเก็บ อีกสักหน่อยเนาะแล้วเราค่อยกลับ เดี๋ยวออกไปเก็บนอกรั้วอีก ไป เก็บยังไม่ทันจะหมดเลย กลับก่อน อุตส่าห์เอาถุงปุ๋ยไปซะตั้งสองลูกเนี่ย ได้มาครึ่งลูก ไม่เต็ม เพราะว่าอาจารย์ของลูกชายเนาะที่ให้เขาเฝ้าเถียงน่ะเขาเอาวุฒิ ปวส มาให้ เพราะว่าป้าเต้แกโทรมา แล้วก็เลยต้องรีบกลับมาก่อน ให้ลูกชายเข้าไปหาอาจารย์เขา เพราะว่าลูกชายเขาเรียนกศนเนาะเอาวุฒิ ปวช ก็เลยได้แค่นี้แหละ แล้วเดี๋ยวค่อยกลับไปเก็บใหม่ แล้วเดี๋ยวจะพาทุกคนไปเก็บใหม่เนาะ งั้นก็คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องนิดสะใภ้ภูไท channel ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ